ครับก็ กราบสวัสดีนะฮะ วันนี้เรามาลอง นี่ ตรวจโควิด อ่า ดูกันเป็นไง มาเริ่มแกะกันเลย อ่า อะไรเนี่ย อ๋อ แท่งหยด อ๋อ โอเค อ่ะ ต่อไป น่าจะคู่มือนะ ไปอ่าน วางก่อน อันนี้น่าจะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ ไอที่วัดผลอะ นี่ของจริงอันเนี้ย อ่ะ อ่ะ อะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้น้ำลาย แล้วผมจะแย่จมูกเลยวันนี้ น้ำลายกลัวไม่ได้ผล เก็บไว้ก่อน อ่ะ แล้ว อ่ะ มาเริ่มกันเลย อืม ขั้นตอนแรก นี่นี่เขาเขามีรูตรงนี้ให้ด้วยนะ นี่ เห็นรูไหม เห็นรูไหม มันกดลงไปได้ อ่ะ กดไงวะ นี่ นี่นี่นี่ มันเอาไว้ เอาไว้ตั้งไอ้นี่นะ นี่ ตั้งเลย อันนี้น่าจะเป็นน้ำ อู้ โอ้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 ปิวปิวปิวอู้อู้อู้ปิวปิว อันนี้น่าจะเป็นน้ำที่เอาไว้ใส่ในนี้ ใช่ไหม ใช่ เอาไว้ใส่ในนี้ แล้วก็ทำการ ใส่ไปเลย อืม บีบใส่ไป หมด ทิ้งไป แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ไว้หยดเอาไว้หยดน้ำลายอ่ะเก็บไว้อยู่กับน้ำลาย รถมาอีกแล้วโอ้โห นี่ ต่อด้วยอันนี้ แกะ นี่ข้างในมีถุงความชื้นทิ้งไป เราแค่นี้พอ นี่ที่ตรวจ ถูกได้ไหมเนี่ย โอเค เวลาหยดให้หยดลงไปในนี้นะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ มาลองเลย แต่เขาบอกว่า อ่า เมื่อทำเมื่อหยดไปแล้วต้องรอประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีแล้วหยดแรกต้องหยดทิ้งไปก่อน อ่ะจะลองกันเลยไหม รออะไรอ่ะเอาดิ รออะไรอ่ะอย่างยาว บอกเลย มีน้ำตาไหล อ่า อ่า โอ้น้ำตาไหลเลย อ่ะต่อไป โอ้ย แสบจมูกด้วยอ่ะ เอาใส่นี้เอาใส่นี้นี่ ใส่ปั๊บ แล้วเขาบอกให้บีบๆแล้วก็ปั่นๆด้วย อืม น่าจะได้แล้วแหละ อ่ะ นี่เก็บให้ให้ถูกที่ถูกทางหน่อย นี่วางไว้ก่อน ปั๊บ น้ำตาไหลอยู่เลย อืม มา ปิดฝา หยดแรกเขาบอกให้หยดทิ้งนะ ก็น่าจะหยดทิ้งไป ปั๊บ อ่ะ ทิ้งไป มา ได้เวลา หยดอย่างนี้ สามหยด เอ้ย หนึ่ง สอง สาม โอ้ย มันหกข้างๆอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ เอานี่เช็ดแล้วกัน อ่ะ รอดูผล รอดูผล สิบห้านาที จับเวลาเลย นี่จับเวลา สิบห้านาทีนะ ตอนนี้ สิบโมงสิบสอง เห็นไหม ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า แต่ สิบโมงสิบสอง บวกอีก สิบห้า ก็เป็น สิบโมงยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นไปทำอะไรก่อนได้ รอผล รอผล อืม อ่ะ ตอนนี้เวลา สิบโมงสิบเก้า อีก อีกหกนาที เฮ้ย อีกแปดนาที แปดนาทีนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลแบบคร่าวๆแล้ว ปิดไว้ก่อน ไม่ต้องลุ้น ปิดไว้ก่อน นี่ รออีกแปดนาที อ่า ทุกคน ตอนนี้ครบแล้วนะ นี่ สิบโมงยี่สิบเจ็ด ครบแล้ว สิบห้านาที มาดูผลกัน ไหนนี่ ทิ้งไป น้ำนี่ ทิ้งไป ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องทิ้งดีๆ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อ่ะ ผลออกมาแล้วนะ นี่ รอดครับผม ยังรอดอยู่นะ ที่ผมต้องมาตรวจนะ อ่ะ เพราะว่า อ่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปเตะบอล แล้วมันมีน้องที่เตะบอลที่ไปเตะบอลน่ะติด แล้วผมก็ลองตรวจไปแล้วรอบแรกอะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู อ่ะ นี่นี่ อ่ะ ผมตรวจไปแล้วรอบแรกก็ไม่เป็นไร รอบนี้ก็ยังรอดอยู่ อ่ะ ไอ้น้องคนนั้นติด เพิ่งจะมาติด เพราะว่าแม่ แม่มันติด แม่มันไปสนามบอลด้วย แล้วมันเพิ่งมาติดตามมา แล้วน้องในทีมผมอ่ะ เพิ่งไปตรวจเมื่อวาน แล้วติดด้วย นั่นแหละ คือปัญหาที่ผมต้องมาตรวจ แต่ผมรอด เพราะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าไปติดกันตอนกักตัวแล้วมั้ง น่าจะใช่นะ อ่ะ น่าจะประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ยังรอดนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย อ่า มือใหม่หัดทำ ครับผม ไว้เจอกันครับ